ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท Friday Creation จำกัด
สวัสดีครับผมมิตรสุรมิตร
สวัสดีครับผมกฤษดาหรือหัวซ่าครับ
ก็ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผมก็ทางทีมงานของเรานะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ เรียกว่ามีแต่โชคมีแต่ลาภมีความสุขตลอดปีเลยนะครับ
ครับ
และข้อสำคัญนะครับ อย่าลืมติดตามรายการของเราตลอดทั้งปีนี้ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะทำอะไรบ้างครับปีนี้
มีหลายๆส่วนน่าสนใจนะครับรูปแบบรายการจากที่คุณติดตามชมเราในช่องทางนี้แล้ว
ครับ ครับ
สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับพวกเราได้ง่ายมากขึ้นครับ
อ่า
นอกจากในฝั่งของ YouTube นะครับที่สามารถพิมพ์ขับซ่าแล้วก็ค้นหาหรือว่าอย่างนี้ฮะ
ครับ
พิมพ์ แฮชแท็กครับทีมขับซ่าแบบนี้
ทีมขับซ่าครับผม
ก็สามารถที่จะต่อด้วยชื่อรุ่นรถที่คุณสนใจก็จะสามารถติดต่อพวกเราในช่องทางของ YouTube ใน Facebook หรือว่าในแอดไลน์ก็ได้
แล้วมี Website ไหมครับ
Website ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ขับซ่า ดอท TV ครับ
อ่าผมเห็นเสื้อแบบนี้ครับ อันนี้ขายไหมครับ
ผมเตรียมมาให้ คุณหัวซ่าด้วยนะครับ
เอ่อครับผม
แต่แต่รู้สึกว่าใส่ไม่ได้เพราะว่า สอง เอ็กซ์ แอล แล้ว
ต้องเป็น สี่ เอ็กซ์ แอล ครับ
พอผ่าหลังแล้วก็ยังแบบ กล้ามชัดไปหน่อยฮะก็เลยใส่ไม่ได้
อ๋อ ลืมใส่เสื้อในมา
นะครับสำหรับใน ปีใหม่นี้ก็จะมีเทปพิเศษหนึ่งที่
ครับ ครับ
หลายๆคนสนใจแล้วก็ยังคงถามเราเข้ามาหลังจากที่มีการแยกออกมาเป็นเทปพิเศษทั้งหมดสามตอนด้วยกัน
ครับ
คราวนี้เพื่อให้ติดตามและก็ได้ข้อมูลแบบชัดเจนครับ นำมารวบรวมในกลุ่มของทดสอบในกลุ่มของ C segment เครื่องยนต์ Turbo ครับ
อ่าซึ่งเราไปทดสอบกันที่แก่งกระจาน
ครับ
นะครับก็เรามีรถมาทดสอบนะครับก็มี Ford Focus Civic
ครับ
แล้วก็ Nissan
ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Focus เป็นเครื่องยนต์ EcoBoost หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
ครับผมส่วน Nissan Sylphy ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย Turbo
ใช่ครับแล้วก็เจ้า
ครับผม
Honda Civic ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Turbo
ครับผม
ในรุ่น อาร์ เอส ตัวท็อปนั่นเอง
ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
ครับ
เข้าไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบในกลุ่มของ C segment เครื่องยนต์ Turbo ในครั้งนี้ครับ เอาละครับก็ในวันนี้นะครับพวกเรา สาม คนนะครับมาร่วมกันทดสอบกับรถในกลุ่มของซีดานที่เป็น C segment นะ
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
ครับ
สามคันนี้
อืม
ตามที่คุณผู้ชมบอกเลยแล้วก็อยากให้เราเอามาเปรียบเทียบเพราะนั้น
ครับ วันนี้มาลองกัน
ใช่ครับ
ครับ
มาดูรายละเอียดของรถทั้ง สาม คันกันครับว่ามีจุดเด่นไฮไลท์แล้วก็เทคโนโลยีที่มีอยู่ในแต่ละคันและก็แต่ละรุ่นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
เรามาเริ่มกันที่ Nissan Sylphy Turbo ที่มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร พร้อมเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์ ระบบสั่งจ่ายน้ำมันแบบ Direct Injection และระบบวาล์วแปรผันคู่ Twin ซี ซี วี ที ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ สองพันสี่ร้อย รอบ ถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที Honda Civic Turbo อาร์ เอส มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบ Multi-Point พี จี เอ็ม เอฟ ไอ แบบ Direct Injection พร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดวาล์วแปรผัน Dual วี ซี ที ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที พร้อม Sport Mode และ Paddle Shift ที่พวงมาลัย Ford Focus มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร EcoBoost Turbo พร้อมระบบสั่งจ่ายน้ำมันแบบ Direct Injection ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Manual Mode และ Paddle Shift ที่พวงมาลัย
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของอุปกรณ์ภายใน และก็อ c เซสซอรีอุปกรณ์เกี่ยวกับความสะดวกสบายและความปลอดภัยกันครับ Michelin Pilot Sport สี่ นับเป็นยางรุ่นล่าสุดของมิชลินที่มีการรวบรวมเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ ใส่เข้าไปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเข็มขัดรัดหน้ายางใหม่แบบไฮบริดที่ทำให้โครงยางมีการคงตัวและก็หน้าสัมผัสแนบกับพื้นที่ดีมากขึ้น มีการพัฒนาเนื้อยางสูตรพิเศษ ให้มีคุณสมบัติในการยึดเกาะ รวมทั้งทำงานผสมผสานกับร่องยางที่มีการไล่น้ำทั้งในแนวตรง และออกในทางขวางทางด้านแก้มยาง ซึ่งร่องรีดน้ำเทคโนโลยีใหม่นี้ยังช่วยลดอาการเหินน้ำและช่วยเสริมสมรรถนะการยึดเกาะถนน ในเส้นทางที่มีความเปียกลื่นอีกด้วย นอกจากนั้นตัวยางเองยังถูกพัฒนาให้มีการยืดอายุการใช้งานของตัวยางอีกด้วย เมื่อรวมทั้ง สาม องค์ประกอบนี้แล้วก็ทำให้ Michelin Pilot Sport สี่ พร้อมรับสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน การขับขี่ในเส้นทางหรือว่า Track Day แล้วก็พร้อมรับในทุกสถานการณ์ของสภาพพื้นผิวถนนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มาดูความรู้สึกของผู้ใช้งาน Michelin Pilot Sport สี่ แบบใช้ในชีวิตประจำวันกันครับ
มันเกาะจริงๆนะฮะ
พวงมาลัยเนี่ยแทบจะไม่สะบัดเลยครับ
คุมรถง่าย
เวลาเข้าโค้งต่างๆเนี่ยมั่นใจไม่มีปัญหา
ระยะเบรกที่สั้นลง
ยิ่งถ้าฝนตกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลยดีกว่า
สมรรถนะก็ถือว่าครบครบเครื่องครับ
เวลาเราเหยียบเต็มที่เนี่ยตอนที่เหยียบจากร้อยไปขึ้นไปร้อยสี่สิบรู้สึกว่ามันไม่มีกระชาก
พวงมาลัยที่ตอบสนองเบามือขึ้น
ตอนเข้าโค้งก็รู้สึกว่ายางตอบสนองไวดี
กับยางชุดนี้เนี่ย มันเกาะมันเกาะจริงๆนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้อวยนะ
ก็ถือว่าค่อนข้างชื่นชอบที่ว่า ทำให้รถเราสมรรถนะในการเบรกเนี่ยดีเยี่ยมขึ้น
ทั้งแห้งทั้งเปียก ในเมืองต่างจังหวัดนะฮะ ดีครับ
รถไม่ลื่นไถล
ประทับใจนะครับเวลาเรา ลุยน้ำลุยอะไรเนี่ยไม่มีอาการที่จะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจนะครับ
ยางมันเงียบแล้วมันก็นิ่งกว่ายางเดิมชุดถือว่า ไม่ทำให้ผมผิดหวัง
ความนุ่มเงียบนะครับอันนี้ชัดเจนมาก
นุ่มนวลกว่ายางตัวเดิมถ้าพูดง่ายเหมือนเราปรับโช้คให้นิ่มลงสัก สองสาม คลิก
ส่วนของดอกยาง มิชลินเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดี
มิชลินตัวนี้เนี่ยในแง่ใช้งานประจำวันเนี่ยผมว่าตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้เลย
ดูสังเกตที่ขอบยางเนี่ยครับโลโก้มิชลินพวกนี้เนี่ยถ้าเราเอามือลูบดูแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกำมะหยี่แต่จริงๆแล้วมันเป็นกรรมวิธีของทางโรงงานที่เขาผลิตขึ้นมา
ยังไงก็ตามแต่โลโก้มันจะเด่นครับ
ซึ่งเวลาที่รถผมจอดเนี่ยตัวโลโก้แล้วก็แก้มยางเนี่ยจะเด่นชัดมากนะครับซึ่งรถมันดูดีขึ้น
ยังไม่เคยเห็น ผู้ใดทำมาก่อน
ลองดูครับความหนึบนุ่มนะครับขับขี่สบายขึ้น turn เลี้ยวคมมันเบรกดีจริงๆ
นี่แหละมิชลิน
สนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี เอ ซี Delco ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ Ford Year and Sale
ขับซ่าสามสิบสี่ ขับซ่าสาม สี่
มิตซูบิชิไทรทันพันใหม่ หน้าเข้ม ใหม่มิชลิน Pilot Sport สี่ สนับสนุนโดยบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
เอาครับและในตอนนี้เราก็มาถึงสนามแก่งกระจานเซอร์กิต
ครับ
จากช่วงที่เรารวมตัวกันเช้ามืด
ครับ
ครับ
ที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งขบวนกันไปเติมน้ำมันกรอกแบบเต็มถังโดยไม่เขย่า
ครับ
ก็กรอกจนล้นขึ้นมาถึงคอ
ครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็ขับมาในเส้นทางก่อนที่จะเข้าสนามแก่งกระจานอย่างที่ได้เห็นกันนะครับเราก็ได้แวะเข้าปั๊มน้ำมัน
ครับ
ครับ
เพื่อที่จะเติมกรอกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ในระหว่างเส้นทางเป็นไงครับที่เราขับกันมา
ก็ตามสภาพการจราจรนะครับ อาจจะไม่ได้ติดมากนัก แต่เราก็ใช้ความเร็วเฉลี่ยนะครับ โดยการขับขี่ทั่วไปคือ ร้อยถึง
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ไม่เกินนี้
เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราเซตก็คือเราเอาค่าไมล์ของรถคันนั้นเป็นหลัก
อืม
ครับ
ดูเปรียบเทียบกับค่าทริปบนรถด้วยนะครับก็คืออัตราสิ้นเปลืองที่ถูกคำนวณโดยคอมพิวเตอร์นะครับส่วนของ
ครับ
Honda Civic เนี่ยบนหน้าจอคำนวณออกมาได้ ยี่สิบจุดสี่ กิโลลิตรครับค่าอัตราสิ้นเปลืองออกมาได้ สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง กิโลลิตรครับส่วน Nissan Sylphy นั้นนะครับสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองบนหน้าจอได้ สิบหกจุดห้ากิโลลิตรครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าจากการกรอกลงไปเนี่ยได้ สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง
ครับ
ส่วน Ford Focus ครับบนหน้าจอของเรือนไมล์ในทริปเนี่ยวัดได้ สิบสี่จุดศูนย์ กิโลลิตรครับได้อัตราสิ้นเปลืองออกมา สิบสี่จุดสองเก้า กิโลลิตร Honda Civic ใช้ราคาน้ำมันเนี่ยแค่
อืม
หนึ่งจุดสามสาม สตางค์เท่านั้นเอง
ต่อหนึ่งกิโลเมตร
ต่อหนึ่งกิโลเมตรครับ
ครับ
กิโลละบาทสามสิบสาม
ขณะ
อืม
ขณะที่ Sylphy หนึ่งบาทสี่สิบห้าครับ
อ่า
แล้วก็ Focus เนี่ยหนึ่งบาทหกสิบสาม สตางค์
อืม
อืม
เริ่มต้นกันที่คันแรกนี้
ครับ
ถือว่าเป็นรุ่นท็อปในโฉมโมเดลของรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ครับ
จุดที่แตกต่างพอสังเกตแล้ว
จุดที่แตกต่างก็คืออย่างแรกก่อนนะครับในเรื่องของการออกแบบภายในเนี่ยแผงหน้าปัดเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเหมือนรถเมื่อสักเกือบสิบปีที่แล้วอะ
หืม
อืม
มันมันเรียบมันไม่มีอะไรเลยอะ
พอเป็น sport version ที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดาจะเห็นว่ามีการใส่วัสดุลายที่เขาพยายามจะให้ดูเหมือนเป็น
ครับ
ให้มันดูสปอร์ต
บอกไม่ถูก
แต่สีที่ให้อะครับมันกลับไม่สร้างความดุดัน
อืม ใช่มันค่อน
อืม
ถ้า
ข้างขัดกันนะครับ
ถ้าออกเทาดำเข้มมากกว่านี้ จะทำให้สวยมากกว่านี้
อืม
อืม
ครับ
ด้านหลังนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือการวางเท้านะครับ
อืม
แม้กระทั่งผมเป็นคนตัวใหญ่เนี่ย การวางเท้าตำแหน่งที่นั่งรู้สึกสบาย
ครับ
รวมทั้งนะครับ ที่พักแขนด้านข้างประตู แล้วก็ด้าน เอ่อ ด้านตรงกลางเนี่ย รู้สึกนั่งสบาย นั่งทางยาวเนี่ยจะไม่ค่อยมีความเมื่อย แต่จะมีความอึดอัด เพราะว่า
อืม
สังเกตนะครับ โอ้โห เกือบชนนะครับ เอามือไม่ได้อะครับ
ครับ อ่า
คือมันจะติดแล้วรู้สึกว่านั่งแล้วอึดอัด
อืม
อืม
นะครับ
เบาะหลังเนี่ยมีช่องแอร์
อ่
อืม
นะครับ มีแอร์หลังให้ด้วย
านะครับ
อ่
มีช่องแอร์
ก็ถือว่าเป็น
ด้านหลัง
า
เป็นจุดขายตั้งแต่ตอนเปิดตัวว่าเป็นรถในไซส์นี้ที่มีแอร์หลังให้มาด้วยนะฮะครับผม
อืมแล้วก็นี่ด้วยครับ
มีซันรูฟด้วย
มีซันรูฟฮะ
ครับ
อืมพอเข้ามาในคันนี้อารมณ์เปลี่ยนพอสมควรนะฮะ
ครับ
สัมผัสแรกที่ผมรู้สึกเลยว่า พอเข้ามานั่งในตำแหน่งมุมเฉียงลาดของชุดคอนโซล
อืม
ระดับความสูงของแนวเบาะเนี่ย ได้ความรู้สึกที่ดูโปร่งดี ขณะที่ตัว headroom เหลือเยอะนะ
ครับ
ถึงแม้ว่า body ภายนอกรถจะดูกระทัดรัด แต่คอนโซลไม่ทราบว่าจะใหญ่แล้วก็ยาวเทอะทะขนาดนี้ทำไม
คือถ้ามันเว้าเข้าไปอีกนิดนึง
ฮะ
นะมันภายในมันจะดูโปร่งมากขึ้นอีกเยอะ
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะด้านด้านฝั่งผู้โดยสารเนี่ย
อืม
อืมเพราะอย่างในฝั่งคนขับเนี่ยอย่างที่คุณสุรมิตรว่าเนี่ยนะครับว่า คือเมื่อเข้าไปนั่งเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนนั่งใน cockpit ของรถสปอร์ต ซึ่งการดีไซน์ตั้งแต่หน้าปัดลงมาเนี่ย การจัดวางมาตรวัดเนี่ยเป็นทรงกลมแล้วยกกรอบขึ้นมาชัดเจนแบบรถสปอร์ตเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็รวมถึงพวงมาลัยสามก้านที่มีการวางระบบ multifunction ต่างๆ อยู่บนพวงมาลัยแล้วก็มี paddle shift นะครับ แล้วก็ตัววงพวงมาลัยเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไป
อืม
ให้ความรู้สึกแบบอารมณ์สปอร์ตเต็มที่
เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์การควบคุมช่วยการทรงตัวถือว่าคันนี้มาครบ
ครับ อืม ให้มาให้มาเยอะ โดยเฉพาะระบบจอดอัตโนมัติ
อ่า
อืม
เป็นคันเดียวที่มีสำหรับในรถที่เรานำมาทดสอบในครั้งนี้
ครับ ครับ
จอดเข้าขนาน parallel มีอยู่แล้วเดิม
อืม มีเข้าซองด้วย
ถอยเข้าซองด้วย
อืม
ออก
มีออกด้วย
ออกจากซองให้ด้วย
ออกจากซองให้ด้วย
สำหรับคนที่เคยเข้าอัตโนมัติแล้วตอนออกยังออกยากอยู่
ครับ
ครับ
คือทั้งหลายทั้งมวลที่ให้มาเนี่ย ลืม Navigator ไปเปล่า
อ่ะ ใช่
นะให้มาเพียบเลย ลืมไปเปล่า
ไม่มีเนวี่ขณะที่อีกสองคันมีเนวี่นะ
มีให้ใช่
นะครับ ภายในคันนี้ผมว่าลงตัวนะ
คือเข้ามาแว็บแรกนะครับ ในขณะที่เรายังไม่ได้ติดเครื่องเนี่ย ทุกอย่างจะดูเงียบสงบไปหมด แต่ว่าเมื่อเรากดสวิตช์ on ความแพรวๆทุกอย่างก็จะมา
อืมฮึ
คือเรียบง่ายมากสำหรับ Civic รุ่นนี้นะครับ
อืม
ปุ่มมีเท่าที่จำเป็นจริงๆ
ครับ
นะครับ แล้วก็การออกแบบคอนโซลอะไรทุกอย่างถือว่าค่อนข้างลงตัว
ความรู้สึกของผมพอนั่งแล้วเนี่ย การวางเส้นที่นำสายตาทางด้านหน้า
ครับ
การออกแบบชั้นของการให้ข้อมูล
อืม
ถือว่าจัดวางแบบเรียบง่าย
ครับ
แล้วก็ใส่เรื่องของทิมสีแล้วก็วัสดุดูแล้วมันมีความสปอร์ตแล้วก็มีความพรีเมียมอยู่ในตัว
ใช่
ขับซ่าสามสิบสี่
ผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
เอาละครับและในช่วงของ station ทดสอบเดี๋ยวผมจะใช้โหมด สปอร์ตครับแล้วก็ออกกดเต็มไปเลยครับเข้า station นี้จาก slalom ไป lane change แล้วก็ดูอาการของตัวรถกันครับ กดสุดครับตอนนี้ ห้าพัน รอบแล้วความเร็วประมาณ หกสิบ นะครับ ช่วงการไหลของระบบช่วยการทรงตัวเห็นว่าจังหวะในการบังคับควบคุมแรงโยนการเข้า lane change ในจังหวะของ น้ำหนักพวงมาลัยในการหักเลี้ยวเนี่ยถือว่า คมดีฮะ
ก็อย่างที่คุยกันไว้ครับ
ครับ
ว่า อาการเวลาช่วงจังหวะท้ายมันออก
ครับ
รอบเครื่องไม่ได้ลดลงเลย
ฮะ ผมเองตอนช่วงเริ่มต้น
ครับ
station เนี่ย เตรียมเกร็งพวงมาลัยแล้วก็ช่วงจังหวะของรถเนี่ยคิดว่ามันจะโยนมากกว่านี้
อ่า อ่า
ปรากฏว่าการที่ตัวรถเปลี่ยนไปตามทิศทางที่หักเลี้ยวได้
ครับ
อาการของตัวรถมีอาการยุบแต่ว่าไม่ได้เด้ง
อืม
แต่พอช่วงออก pylon ที่สองนะครับ ท้ายเนี่ยมีอาการเต้นในจังหวะที่มีการเหวี่ยงไถ
ครับ
อืม
หน้ามีอาการออก under ในแบบควบคุมได้ครับคันเร่งผมออกมาแล้วกดสุดตลอด
ครับ
อืม
ครับ
มีเสียงระบบช่วยการทรงตัวเตือนปิ๊บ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 ตลอดเวลา
อืม
แต่คันเร่งเนี่ยไม่ได้ถูกตัดทอนลดลงแบบชัดเจน
อืม
ครับ
นะครับแต่ท้ายที่ยุบในจังหวะที่สองเนี่ยทำให้มีอาการ over ออกไปเล็กๆเหมือนกันครับ
ครับ เหมือน เหมือนมันจะสะบัดออกไปนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ เอาละครับมาต่อที่คันของ Nissan Sylphy กดสุดอย่างเดียวครับเข้า station นี้ สองพัน จังหวะแรกนี่รอรอบนิดนึงครับอยู่ที่ สี่พัน ห้าพัน รอบครับ เข้ามาระบบช่วยการทรงตัวการไหลแก้เป็น under อย่างเดียวครับแล้วก็การโยนของรถเวลาที่หักเลี้ยวไปแล้วเนี่ย ช่วงของอาการ under เนี่ยเป็นไปแบบ control ค่อนข้างยากครับเพราะว่าตัวรถจะไหลแบบถลายยาวๆไปเลยฮะ
ครับ
กำลังแรงม้าสูงสุดครับ
อืม
แต่ช่วงก่อน สองพัน รอบต้องใช้เวลารอนานพอสมควรจากนั้นรอบจะมาอยู่ในช่วงประมาณ
อืม
สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน แล้วก็
ได้ยินเสียงอยู่ที่ได้คุยกัน
ได้ยินเสียงอยู่
<laughs> เสียงผมกรี๊ดออกมาดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เสียงเสียงเครื่องฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงจังหวะที่ไถมีอาการ
ครับ
under สไลด์ออกเนี่ยเป็นไปแบบต่อเนื่องถ้าไม่ยกก็ยังพยายามที่จะออกไปอยู่
อืม อืม
อืม
ต้องถอนควบคุมดึงกลับเติมเบาๆออกอีกครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ท้ายไม่ยุบ ไม่ย้วยแล้วก็เต้นแต่ว่าหน้า under นำมาก่อนเลย
อืม
เอาครับแล้วในตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ ไปกันเต็มด้วยโหมดสปอร์ตครับ สี่พัน ห้าพัน หกพัน ฮะ ความเร็วเข้าตอนนี้ แปดสิบ ครับ เรียกว่าเป็นความเร็วที่เข้าช่วงของการเติมเร่งมา จังหวะการแก้ของระบบช่วยการทรงตัว การหักเลี้ยวบังคับเข้าโค้ง แล้วก็การเบรกฮะ
เป็นไงครับนักขับเท้าโลกันของเรา
ดูเหมือนจะไม่เร็วนะครับข้างนอก
ความเร็วในการ เร่งช่วงจังหวะออกตัวทุกคันผมกดสุดเหมือนกัน
อืม
ครับ
ปกติจะได้อยู่ในระดับประมาณ ห้าสิบแปด ในคันแรก คันที่สองวิ่งเติมขึ้นมาเกือบ หกสิบ นิดๆ คันนี้ แปดสิบ กว่าฮะ ที่ขับเข้ามาในจังหวะของการหักเลี้ยวเข้าสลาลอมช่วงแรก
ครับ
น้ำหนักในการ ควบคุมพวงมาลัยกับการตอบสนองของคันเร่ง
ฮะ
รู้สึกว่ามันสามารถควบคุมได้ คือยกปุ๊บพอเติมแล้วมันมาเลย
อืม อืม
กับพวงมาลัยที่มีความ firm และแปรผันต่อเนื่องผมว่าเป็นคันที่ควบคุมในเส้นทางแบบนี้ได้โดดเด่นที่สุด
อืม
จุดสำคัญก็คือการปรับแก้ของระบบช่วยการทรงตัว มีอาการการจับที่รู้สึกว่าการโยนแล้วก็เลี้ยวเติมคันเร่งเข้าไปโดยที่เหมือนกับไม่ได้ใช้ทักษะอะไรแต่ว่ามันคืนแล้วก็ตามสะบัดกลับไปได้อีกทีนึงโดยแบบง่ายๆอะฮะ
อืม
อืม
เอาครับ แล้วก็ถึงเวลาที่จะทดลองเพื่อให้ตอบคำถามคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
มาดูอัตราเร่งครับที่เราจะวัดกันในช่วงระยะทางบนแท็กช่วงทางตรงของสนามแก่งกระจานเซอร์กิตครับ
ครับ
โดยวัด ขับออกตัวพร้อมกัน แล้วก็สลับกันเปลี่ยนตำแหน่งเอาค่าของทุกคนที่ทดสอบมาเป็นค่าเฉลี่ย
อืม
และรวมถึงติดเครื่องมือทดสอบอย่างเป็นทางการด้วย
ครับ
นอกจากนั้นได้เห็นอัตราเร่งของการออกตัวในตำแหน่งเดียวกันไปเข้าเส้นใครเป็นยังไง
อืม
อ่า
อ่าคันมือแล้ว
แน่เอาละครับถ้างั้นพร้อมแล้วผมจะเริ่มต้นคันนี้เลยแล้วกัน
<laughs>
ครับ
อ่ะผมคันนี้เลยละกัน
ครับผม
เอาละครับ แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ รวมถึงผมด้วยครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหม
พร้อมครับผมพร้อมครับ
เอาละครับ ในคันผมมีโหมดสปอร์ตครับ คันคุณปลิ้นล่ะครับ
มีฮะ
เออแล้วของผมมันไม่มีเลยครับ
ถ้างั้นก็ตามที่สบายใจครับ จะใช้ manual shift หรือว่า D ก็ได้ครับ
โอ้โห น้ำหนักถ่วงผมก็เสียเปรียบแล้วยังไม่มีสปอร์ตด้วยนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมจะนับถึง หนึ่งแล้วก็ไปปุ๊บถึงเคลื่อนที่นะครับ งั้นพร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห สูสีอะสูสี ก็สำหรับในวันนี้เรามาใช้สถานที่นะครับของ Mercedes Me Box
ครับ อ่า
นะครับก็เรียกว่าเป็นอ่าเป็นบล็อกร้านอาหารไลฟ์สไตล์ที่มีอยู่หลายแห่งทั่วโลกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีมาเปิดในช่วงเวลาพิเศษสำหรับประเทศไทย ก็จะมีถึงแค่สิ้นเดือนมกราคมนี้เท่านั้น
อืม ครับอันนี้วัตถุประสงค์หลักของการเปิด
ก็จะมีเรื่องของการเปิดเป็นไลฟ์สไตล์เองสำหรับตัว Mercedes-Benz แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจมี
ครับ
สอง ช่วงเวลาด้วยกันที่มีการเปิดเพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับประทานอาหารเนี่ย นำรายได้ทั้งหมดเพื่อที่จะบริจาคด้วยครับ
อืม อันนี้เป็นอ่าเรียกว่าเป็นการตอบแทนสังคมนะครับ
ใช่ครับ
ส่งคืนสังคมในส่วนหนึ่งแต่ที่ผมชอบที่นี่มากที่สุดคือดักแด้อันนี้นะครับ รู้สึกดีมากเลยครับ
ผมว่าดักแด้โป่งข้างเลยนะครับเนี่ย
<laughs> เกือบเข้าไม่ได้
<laughs>
<laughs>
ขับซ่า สามสิบสี่